ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ธรรมนูญยนต์ ครับวันนี้ จะพา เอฟ ซี เรามาชม เจ้า เอฟ วี เอ็ม ครับ เอฟ วี เอ็ม สามร้อย ตัวนี้เป็นสามร้อยแรงม้า ครับ ตัวนี้เป็นสิบล้อนะครับ เอฟ ซี สิบล้อสิบล้อเพลาเดียวสิบล้อเพลาเดียว เอ่อ รถตัวนี้ จดทะเบียนปีห้าสี่เนาะ ห้าสี่ รถก็มีเก็บงานมาเป็นบางส่วนนะครับ เอฟ ซี แต่ เอ่อเดิมโครงสร้างเดิมก็น่าจะเป็นการสาดสีนิดๆหน่อยๆเพราะมันจะมี น่าจะเป็นการขูดขีดนิดหน่อยอะไรเก็บสีตามที่ดู นะครับเพราะว่า เพจเปิดอยู่ครบนะครับ เอฟ ซี อยู่ครบ อยู่ครบเรียบร้อย ใต้หัวเจ๋งเราไม่มีผุนะครับ เอฟ ซี ดูไม่มีผุ นี่โครงสร้างนี่เป็นโครงสร้างเดิมๆลายพวกนี้เดิมหมดเลย เดิม สภาพ เฟอร์นิเจอร์ด้านในครบ เอฟ ซี ครบทุกชิ้นเลย แอร์เย็นฉ่ำ ครบนะครับ เอฟ ซี โอ้เย็นมากขับมาคันนี้กำลังขับมากับมือเลย เอฟ ซี ตัวนี้ ยางค่อนข้างจะเต็มนะยางอย่างยางหน้านี่ ยางหน้านี่ใช้ได้เลย ยางหน้านี่ ให้ดียาว ยางหลังก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยางหลัง อ่าคัดทรงคัดซีนี่สวยมาก เอฟ ซี ตัวนี้ เออ เราเพิ่ง ได้ตัวใหญ่มาสำหรับเป็นอีซูเนาะอีซู สิบล้อ ตัวนี้เป็นสามร้อยนะครับสามร้อยใหญ่ๆนะสามร้อยจะเป็น เอ่อพวก เกียร์พวกนี้ใหญ่ๆนะสามร้อยนี่ใหญ่ ใหญ่กว่าสองสี่เยอะ เป็นช่วงล่างใหญ่ พื้นเป็นเหล็กนะครับ เอฟ ซี ไม่มีผุ พื้นดีด้วย เอ่อช่วงล่างนี่เป็นเหล็กทั้งหมดเลย เป็นเหล็กหมดเลย เป็นเหล็ก ดู เอฟ ซี ใช้ได้ครับ ยางเยิงใช้ได้ไม่ต้องทำอะไรขับดี วิ่งง่าย เพลาเดียวเขาเรียกเพลาเดียวเขาเรียกรถล่องรถล่องเพลาเดียว ไม่ใช่รถดำ รถล่องช่วงยาวหกเมตรห้าสิบตัวนี้ ตัวนี้ยาวหกเมตรห้าสิบ แต่ข้างหน้าเขาจะเปลี่ยนเป็นคานหน้าสิบน็อต เอฟ ซี สิบน็อต แต่หลังเดิม เอาสิบน็อตมาใส่ นี่ดู เอฟ ซี ดูเลย เฟอร์นิเจอร์ข้างในครบ ดูไม้ดูไม้ด้วย ดูเลขไม้เปิดสวิตช์ดูเลขไม้ สวยเลย ใช้ได้เลย คัสซีสวยมาก เอฟ ซี คัสซีนี่เครื่องนี่แจ๋วเลยติดเครื่องปะ ติดเครื่องก่อนเนาะติดเครื่องก่อน ติดเครื่องยกหัว เงียบ เงียบเงียบมากเลย เอฟ ซี เครื่องเงียบ เอ่อเป็นผ้ากันความร้อนของเดิมนะครับ เอฟ ซี ของเดิม เอ่อน่าจะเป็นการ เอ่อ บางครั้งคนล้างแล้วก็ฉีดน้ำใส่ก็เลยขาดก็มี เครื่องเดิม เครื่องเงียบกิ๊บเลย เออดู นี่ เดิมครับ เอฟ ซี เครื่องมากับรถเลย เครื่องดูแล้วไม่ยังยังไม่ได้ซ่อมนะยังไม่ได้แกะ เป็นรอยอาร์ครอยเอิร์กอะไรอยู่ครบเลย อยู่ครบ เครื่องรับประกันครับขับมากับมือเลยคันนี้ เป็นพวกน้ำ น้ำมันเครื่องรับประกัน ไม่มีอาย เนี่ย ไม่อายไม่ดัน รับประกันครับไม่มีอายไม่ดัน รับประกันเลย เอฟ ซี ฮะ ขับมาจากชลบุรีครับดิ คันนี้ขับมาจากชลบุรี วิ่งเขาใช้งานอยู่ประจำ ใช้งานประจำไม่ใช่รถจอดด้วยคันนี้ เอ่อขับมา ไม่ได้เปลี่ยนเลยเพราะมันขับง่ายตัวนี้ ไม่คิดว่าจะขับง่ายขนาดนี้ นี่ ครับดูครับ เครื่องเดิม เนี่ยรอยน็อตรอยอาร์คยังยังเหลือครับเนี่ยมัน ยังยังเดิมเลยล่ะ เอฟ ซี ใช้ได้เลย เอฟ ซี เออเนี่ยนี่นี่คันซีนี่คันซีนี่นี่ นี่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  นี่ คันซีสวยมากเลย คันซีสวยมากเลย สวยมาก หัวเจ๋งไม่ผุ หัวเจ๋งเครื่องเงียบ เครื่องเงียบ ตัวนี้ เราเปิดราคาไปที่ แปดแสนเก้า ใช่ไหม แปดแสนเก้าหมื่นบาทตัวนี้ น่าจะจัดได้แปดแสนถึงเก้าแสนน่าจะได้ ขึ้นกับลูกค้าด้วย เอ่อแปดแสนขึ้น ยอดจัดตัวนี้ ขึ้นกับเครดิตลูกค้าด้วย ก็ฝากไว้ครับฝากไว้ดูรถที่เต็นท์ ธรรมนูญยนต์นะครับ อำเภอกุลัง จังหวัดมหาสารคาม เบอร์โทรก็เช่นเดิมครับศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สี่ สาม ห้า หนึ่ง เก้า ขอบคุณครับ